แม่สายหน่อยครับ หนูร้องไม่เป็นค่ะ ชอบฟังคาราบาวแต่ว่าร้องไม่ได้ทุกเพลงนะคะ หนูจะฟังโดยส่วนมากเลยนะ หนูจะฟังเพลงนางงามตู้กระจกนะคะ แล้วก็คนล่าฝัน แล้วก็คนเก็บฟืน แล้วก็ อะไรที่หนูชอบฟังนะ เพลงแง้มใจ อะไรประมาณนี้นะคะทุกคน <laughs> คิดถึงใจนะคะ สวัสดีกำนันปุ้มนะคะ มาตอนไหนทำไมไม่ส่งซิกเลย หนูคือหัวก็เห็น แฟนเก่ากลับใจร้องไปแล้วนะคะ อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้พี่ปูพงษ์สิทธิ์เหรอคะ ทุกคน พี่เมาเด้อ เอ้า อะไรครับเนี่ย เบลทำจมูกเหรอคะ ใช่ค่ะ ทุกคนตอนนี้หนูเริ่มปวดขาแล้ว กระดูกลั่นแล้วอะ กลับมาได้บอ ได้เสมอ เบิ่งน้องเด้อทุกคน ทุกคนคะ หนูปวดขามากเลยอะ ขอเพลงสัมภเวสี เว้าเป็นตาย้านแท้ <laughs> คือเว้าเป็นตาย้านแท้ค่ะ เดี๋ยวหนูจะร้องเพลงนี้ เบลชอบฟังเพลงเพื่อชีวิตไหม ชอบค่ะ ชอบมากๆ เลย จะร้องเพลงนี้นะคะ ให้กับคนที่อกหักทุกท่านนะคะ ที่อยากให้ใครคนนั้นกลับมานะคะ เอาไหม <laughs> ก็ใจมันคิดฮอด คิดฮอดคนที่อยู่ไกล ฝากลมซอยพัดไป พัดใจไปฮอดเจ้า อยากบอกให้ฮู้ว่ายังฮัก ยังฮักยังคอยเฝ้าดูและห่วงใย อยากกอดอยากยืนข้างกาย คือเก่าแต่ก่อน ตั้งแต่มื้อที่เลิกกันไป บ่มีมื้อใดบ่คิดฮอด ยังคิดถึงตลอด คิดฮอดฮอยกอดฮักเฮา กลับมาได้บ่ หัวใจน้องคิดฮอดเจ้า น้องฮู้ว่าอ้ายเศร้า ที่เฮ็ดให้เจ้าเสียใจ คันแม่นกลับคืนไปได้ สิบ่เฮ็ดให้อ้ายฮ้องไห้ กลับมาได้บ่ น้องบ่อยากอยู่คนเดียว ในมื้อที่โดดเดี่ยว มันทรมานหัวใจ ขอโทษซุอย่างที่เฮ็ดไป อยากให้ฮู้น้องยังคิดฮอด FC บิวบอง อันนี้เบลบองนะคะ ไม่ใช่บิวบองนะคะ ผลงานเพลงนี้จะเป็นผลงานเพลงส่งท้ายทุกคนเข้านอนแล้วนะคะ ใกล้จะครบ 1 ชั่วโมงแล้ว ตั้งแต่มื้อที่เลิกกันไป บ่มีมื้อใดบ่คิดฮอด ยังคิดถึงตลอด คิดฮอดฮอยกอดฮักเฮา กลับมาได้บ่ หัวใจน้องคิดฮอดเจ้า น้องฮู้ว่าอ้ายเศร้า ที่เฮ็ดให้เจ้าเสียใจ คันแม่นกลับคืนไปได้ สิบ่เฮ็ดให้อ้ายฮ้องไห้ กลับมาได้บ่ น้องบ่อยากอยู่คนเดียว ในมื้อที่โดดเดี่ยว มันทรมานหัวใจ ขอโทษซุอย่างที่เฮ็ดไป อยากให้ฮู้น้องยังคิดฮอด ขอโทษซุอย่างที่เฮ็ดไป อยากให้ฮู้ว่าน้องยังฮัก ขอบคุณของขวัญจากทุกคนที่ส่งเข้ามาให้นะคะ ขอบคุณพี่ปุ้มนะคะ ขอบคุณดอกกุหลาบ แล้วก็ขอบคุณผีเสื้อจากพี่อินแปงด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็อยากจะบอกทุกคนว่า <laughs> ไม่ว่าจะเจอเรื่องอะไรก็ตามนะคะ ขอให้ปล่อยวางนะคะ ขอให้อยู่เป็นพลังบวกของกันและกันแบบนี้ตลอดไปนะคะ เราจะไม่ไปไหนทั้งนั้นนะคะ <laughs> รักทุกคนมากๆเลยนะคะ คิดถึงมากๆ ขอให้นอนหลับฝันดีนะคะ บ๊ายบายค่ะ